สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้นะครับผมมากับเตาปิ้งย่าง เพราะวันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับเตาปิ้งย่างไร้ควันและหม้อชาบู ที่ได้รับความนิยมที่สุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นสายกินแบบผมหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะกินหมูกระทะปิ้งย่างชาบูปลาปูหมูเนื้อหรือหมูหมึกกุ้ง พูดอีกทีนะครับ หมูหมึก หมูหมึกกุ้ง <laughs> ครับก็ ซัดมาหมดนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ในการทำนะครับ ก็คือเตาปิ้งย่างนี่เองครับ แล้วก็เป็นเตาปิ้งย่างแบบไร้ควันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้งย่างไฟฟ้า เตาปิ้งย่างแก๊ส หรือหม้อชาบู เพราะในปัจจุบันนะครับมีหม้อหลากหลายผลิตภัณฑ์มากมายจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาแบบปิ้งย่างได้ แล้วก็มีชาบูในตัวนะครับ เดี๋ยวนี้ออกมาในหลายรูปแบบนะครับ หรือแม้กระทั่งระบบอินฟราเรดแล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์มากมายเหลือเกินนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงมาจัด สิบ อันดับเตาปิ้งย่างไร้ควันและหม้อชาบูนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป้ครับเตาปิ้งย่างไร้ควัน นับเป็นสุดยอดไอเทมที่ทุกบ้านต้องมี ยิ่งถ้ามีสมาชิกในบ้านหลายคน หรือเป็นบุคคลที่ชอบสังสรรค์กับเพื่อนที่บ้าน ก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ เพราะจะทำให้คุณเป็นพ่อครัวหรือแม่ครัวหัวป่า ที่สามารถเนรมิตอาหารปิ้งย่างได้อย่างง่ายๆ แม้กระทั่งเป็นแนวสุกี้หรือแบบชาบู จนกระทั่งหมูกระทะบาร์บีคิว หรือจะออกไปทำนอกสถานที่ เดินป่าตั้งแคมป์เล่นกองไฟคุณก็จะโดดเด่นที่สุดในหมู่เพื่อนไปเลยครับ วิธีทำก็แสนง่าย เพียงแค่หาวัตถุดิบปลาปูหมูเนื้อ เสียบปลั๊กเปิดไฟหรือบางชนิดเปิดแก๊สก็ปิ้งย่างต้มกินได้ทันที สะดวกสบายสุดๆไปเลยครับ ครับ และต่อไปนี้ก็คือวิธีเลือกเตาย่างไร้ควัน หนึ่ง เลือกประเภทเตาให้เข้ากับสถานที่ใช้งาน เตาย่างแบบไร้ควันมีแหล่งความร้อนสองประเภทด้วยกันครับได้แก่ประเภทที่ใช้แก๊สกระป๋องและประเภทที่ใช้ไฟฟ้าเสียบจากเต้าไฟ หากคุณมีแผนจะรับประทานกับเพื่อนๆหรือญาติกลางแจ้งนอกบ้าน เราแนะนำให้ใช้เตาชนิดแก๊สกระป๋อง หากใช้ภายในอาคาร การใช้เตาปิ้งย่างไร้ควันก็น่าจะสะดวกกว่าครับ สอง เลือกประเภทที่มีช่องระบายอากาศหรือมีพัดลมในตัวครับ ถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นเตาปิ้งย่างไร้ควัน แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะป้องกันควันได้อย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการลดโอกาสเกิดควันขโมงขณะปิ้งย่างทำให้เกิดควันเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากให้ไม่มีควันเลย ควรพิจารณาเลือกรุ่นที่มีช่องระบายอากาศหรือพัดลมในตัว เพราะเครื่องลักษณะนี้จะช่วยดูดควันทำให้สามารถระงับควันได้ดีมากกว่ารุ่นที่ไม่มีพัดลมนั่นเองครับ สาม เลือกรักษารสชาติอาหารด้วยระบบเตาอินฟราเรด หากคุณใส่ใจเรื่องรักษารสชาติอาหารของเนื้อย่าง หรืออาหารเป็นพิเศษ เราขอแนะนำให้คุณใช้เครื่องปิ้งย่างไร้ควันแบบอินฟราเรด ซึ่งเป็นระบบการย่างเนื้อผ่านรังสีอินฟราเรดจึงสามารถรักษารสชาติเนื้อไว้ได้อย่างกลมกล่อม แต่ว่าเตาชนิดนี้จะร้อนช้ากว่าเตาไฟฟ้านะครับ สี่ เลือกประเภทของกระทะและตะแกรงให้สอดคล้องกับการใช้งาน เตาปิ้งย่างไร้ควันมีหลายรุ่นนะครับ ใช้ทั้งย่างและต้มได้พร้อมกัน ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับคนไทย บางรุ่นสามารถเปลี่ยนตะแกรงได้ หรือมีที่รองน้ำมันจากการปิ้งย่าง เหมาะกับการสร้างสรรค์ในครัวเรือน แต่เตาปิ้งย่างไร้ควันบางรุ่นก็ไม่ได้แถมตะแกรงมาให้ อาจจะต้องซื้อตะแกรงเองแยกครับ ห้า เลือกที่ล้างทำความสะอาดได้ง่าย ไม่ติดกระทะหรือตะแกรง อันนี้ขึ้นอยู่กับวัสดุนะครับ เช่นเตาที่เคลือบผิวด้วยเทฟลอน จะทำให้อาหารไม่ติดพื้นผิว ครับ และในปัจจุบันเตาปิ้งย่างไร้ควันมีมากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรูปแบบและลักษณะการปิ้งย่าง ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับเตาปิ้งย่างไร้ควัน ยี่ห้อไหนได้รับความนิยมสูงสุดครับ อันดับ สิบ เตาปิ้งย่างไฟฟ้าขนาดกลาง ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสขนาดตะแกรงกว้าง ยี่สิบสี่จุดสอง คูณ สามสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ถือว่าใหญ่พอประมาณ สามารถใช้ทำการค้าขายของปิ้งย่างได้ เนื่องจากขดลวดออกแบบมาให้ทนความร้อนสูงกว่าเตาปิ้งย่างไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านทั่วไป ทำให้ทนทานไม่พังง่าย สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ห้าสิบ องศาถึง สามร้อย องศา มีถาดรองน้ำมันสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ที่สำคัญมีไฟแสดงสถานะการทำงานทำให้สามารถกะเวลาปิ้งย่างได้อย่างสะดวกสบายครับ ให้กำลังไฟฟ้าสูงถึง สองพันห้าร้อย วัตต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท อันดับ เก้า เตาปิ้งย่างใช้แก๊สไร้ควัน สี่ หัวอินฟราเรด สำหรับบ้านไหนที่มีสมาชิกในบ้านหลายคน หรือคนที่ต้องการทำอาชีพปิ้งย่างค้าขาย ขอแนะนำเตารุ่นนี้เลยครับ ตัวเตาเป็นอินฟราเรด สี่ หัว ป้องกันไม่ให้เศษอาหารและน้ำมันตกลงบนหัวเตาได้ทำงานด้วยแก๊ส ทำจากแผ่นเซรามิก ขนาดกว้างของตะแกรง ยี่สิบสี่คูณเจ็ดสิบเจ็ด ซอมอ ถือว่าขนาดใหญ่สะใจมากไปเลย ในขณะใช้งานสามารถกระจายความร้อนได้ดี ไม่มีเปลวไฟและไร้ควัน ที่สำคัญสามารถทำให้อาหารสุกเร็วและไม่มีกลิ่นติดเหมือนแก๊สครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ แปด ซันเบน หม้อสุกี้ไฟฟ้า หม้อสุกี้บาร์บีคิว กระทะปิ้งย่าง สำหรับใครที่โปรดปรานทั้งปิ้งย่างและสุกี้แบบรักพี่เสียดายน้อง หม้อรุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับ เพราะทำได้ทั้งปิ้งย่างและต้ม มีปุ่มสำหรับควบคุมความร้อน อยากปรับโหมดไฟอ่อนไฟแรงทำได้ตามใจ ระดับอุณหภูมิ ห้าสิบถึงสองร้อยสี่สิบ องศา และมีระบบตัดไฟเองอัตโนมัติทำจากอัลลอย บวก เอ บี เอส มีคุณสมบัตินำความร้อนและกักเก็บความร้อนได้ดี ตัวกระทะและหม้อมีการเคลือบสารไม่ให้อาหารติดกระทะ มีช่องระบายอากาศช่วยให้ระบายอากาศได้ มีฝากระจกใสทำให้เห็นอาหารที่กำลังอยู่ในหม้อ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Lucky Flame เตาย่างปิกนิกใช้กระป๋องแก๊ส แอล เอฟ เก้าสิบ จี เป็นแบรนด์คุณภาพคู่เมืองไทยมานาน เหมาะสำหรับจัดงานสังสรรค์กลางแจ้ง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเต้าเสียบ เพราะใช้เชื้อเพลิงจากแก๊สกระป๋อง ดีกว่าใช้เตาถ่านที่มีเขม่าวควัน ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ เตาย่างมีขนาดเล็ก เหมาะสำหรับสังสรรค์ประมาณ สี่ถึงห้า คน เหมาะสำหรับแคมปิ้งหรือเข้าค่าย โดยมีระบบจุดไฟอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องพกปืนจุดเตาครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก กระทะย่างบาร์บีคิวทรงยาว เค ดับเบิลยู สามพันสอง เตาปิ้งย่างขนาดใหญ่ราคาน่าคบ สามารถจัดปาร์ตี้ขนาดย่อมในครอบครัวได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆ เช่นปีใหม่สงกรานต์ ทำได้ทั้งปิ้งย่างและสุกี้ ปรับความร้อนได้หลายระดับ มีระบบตัดไฟพร้อมช่องระบายน้ำมัน ช่วยลดการเกิดควันระหว่างปิ้งย่าง และทำให้อาหารไม่อมน้ำมันครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือตัวกระทะที่กว้าง ย่างได้เยอะ ความร้อนทั่วถึง ผิวกระทะเคลือบเทฟลอน หมดกังวลเรื่องติดกระทะ ทำความสะอาดง่ายครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ ห้า OTTO จี อาร์ หนึ่งเจ็ดห้า Grill and Sushi Barbecue Cooker หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ รุ่นนี้ออกแบบมาให้สามารถปิ้งย่างและทำสุกี้ หรือชาบูได้พร้อมกัน มีตัวปรับระดับอุณหภูมิได้ถึง ห้า ระดับ ทำให้คุณอุ่นใจได้ว่าเวลาปิ้งย่างจะไม่ทำให้เนื้อไหม้ หรือเวลาต้มไม่ทำให้ผักต่างๆ เปื่อยเร็วจนเกินไป มีระบบตัดไฟเมื่อเครื่องร้อนเกินเหตุจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย สามารถถอดสายไฟออกจากตัวเครื่องได้ ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยผิวเลื่อนที่เคลือบด้วย Non-Stick Coating ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สี่ เอ็ม บี เค กระทะปิ้งย่าง เตาปิ้งย่าง มีหม้อสุกี้ชาบูไม่ติดกระทะ กระทะอเนกประสงค์ สอง in หนึ่ง มีการออกแบบรูปทรงในสัดส่วนที่ดี ใช้งานได้ทั้งปิ้งย่างและทำสุกี้ชาบู ปรับอุณหภูมิได้ถึง ห้า ระดับ ผิวกระทะเคลือบด้วย Non-Stick Coating ทำให้อาหารไม่ติดกระทะและทำความสะอาดง่าย แผ่นอลูมิเนียมหนาพิเศษ เคลือบแบบไร้ควัน ช่วยรักษาสุขภาพ นำความร้อนได้เหนือกว่า ด้วยแผ่นอบเคลือบ ทำให้กระจายอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนด้านล่าง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและยืดอายุการใช้งาน ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ สาม ฮานาบิชิ เตาย่างบาร์บีคิว เตาปิ้งย่างไฟฟ้า บี บี คิว ศูนย์ หนึ่ง เอส เตาปิ้งย่างตัวนี้แม้จะมีราคาสูงกว่าตัวอื่นหน่อย แต่ด้วยคุณภาพจากแบรนด์ฮานาบิชิ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ การออกแบบแบ่งส่วนปิ้งย่างและหม้อต้มได้อย่างสวยงาม และแยกตัวควบคุมระดับความร้อน ทำให้คุณสามารถเลือกได้ว่าจะกินแค่ปิ้งย่างหรือต้ม หรือจะทำพร้อมกัน ขนาดปานกลางและเหมาะสำหรับรับประทาน สี่ถึงห้า คน มีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ ผิวกระทะเคลือบสารกันติดมาด้วย ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องปิ้งย่างติดกระทะหรือตอนล้างทำความสะอาดครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้ ร้อยยี่สิบเก้า บาท อันดับ สอง OTTO Electric Grill เตาย่างไร้ควัน GR หนึ่งสี่หนึ่ง ออกแบบมาสำหรับปิ้งย่างหรือเผาอเนกประสงค์ จะย่างสเต็กทำบาร์บีคิวไส้กรอกลูกชิ้นเผามัน เพื่อทำกินในครอบครัว งานสังสรรค์หรือทำขายก็สะดวก และที่สำคัญราคาถูกสุดๆด้วยครับ สามารถปรับความร้อนได้ ห้า ระดับ ตะแกรงทำจากสแตนเลสมีความคงทน ตะแกรงร้อนเร็วมาก สามารถถอดอุปกรณ์เพื่อทำความสะอาดได้ง่ายครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า บาท อันดับหนึ่งได้แก่ MITSUMARU เตาย่างอเนกประสงค์พร้อมหม้อสุกี้ชาบู เอ พี เอ็ม ซี สิบสี่ โดดเด่นร้อนแรงมากจากยอดขายในโลกของออนไลน์ เตาปิ้งย่างอเนกประสงค์ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งปิ้งย่าง ทำสุกี้หรือชาบู มีการออกแบบสัดส่วนการต้มและปิ้งย่างได้ดี ง่ายต่อการใช้งาน ตัวเครื่องมีขนาดใหญ่ปานกลาง เหมาะกับการทานรวมกัน สี่ถึงหก คน มีระบบปรับอุณหภูมิแยกกันระหว่างหม้อต้มกับเตาปิ้ง และระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อเครื่องร้อนเกินไป มาพร้อมช่องทิ้งน้ำมันซึ่งลดการเกิดควันระหว่างปิ้งย่างได้ ย่างแล้วไม่ติดกระทะด้วยเตาที่เคลือบด้วย coating ราคาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ MyBest
ครับเป็นไงบ้างครับกับเพื่อนๆกับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ ไม่รู้ว่าถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับหรือเพื่อนๆใช้เตาปิ้งย่างหรือหม้อชาบูอะไรกันอยู่ เพื่อนๆก็อย่าลืมเม้มมาบอกด้วยนะครับว่ารุ่นไหนดีรุ่นไหนเจ๋ง เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย